เหวี่ยงเนาะข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงข้อนี้นะ ยังไม่ได้สนใจตัวเลขนะครับยังไม่สนใจตัวเลขสนใจแค่รูปแบบการทำงานแล้ววาดให้เป็นก่อนนะ ถ้าเกิด เริ่มต้นตัวลูกสูบเขาเรียกว่าอันนี้แขนลูกสูบถูกไหม เริ่มต้นมันหมุนอย่างนี้ พอหมุนอย่างนี้ปุ๊บถ้ามันมีความยาวไม่จำกัดถูกไหมอันนี้ก็จะวิ่งมาแล้วก็หมุน มาถูกไหมแล้วนี่ก็ชักขึ้นมาด้านซ้ายขวาแล้วก็หมุนมาหมุนไปหมุนไปหมุนมาถูกไหม ในหมุนไปหมุนมาเนี่ยนะ ดูซิความเร็วของแต่ละตัวเมื่อกี้เพิ่งแขนเดียวงวดนี้กลายเป็นสองแขนใช่ใช่ถูกแล้วนะครับ พอมันสองแขนเนี่ยมันก็จะเริ่มดูแต่ละตัวแต่ละตัวขึงขังเพิ่มขึ้นนะคนไม่ตั้งใจก็จะเริ่มงงละเห็นไหมใครเริ่มงงแสดงว่ายังไม่ตั้งใจตั้งใจนะ แขนอะไร AB เนาะอาจารย์วาดเป็นลายเชิงเส้น แล้วก็อะไรครับ B นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ อันนี้ A B A โอ้โทษทีโทษทีโทษที A อันนี้ B อันนี้ O เพราะโอเมก้าคือเริ่มต้นตรงนี้ ปึ๊บอ้าว โอเมก้าเริ่มต้นตรงนี้ เพราะสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ เวลาเรา เริ่มต้นเขียนถูกไหม ตัวที่เราสนใจคือแขนอิสระนะ แขนอิสระคืออะไรครับ คือแขนที่มันหมุนแล้วเกิดการเทียบเคียงตอนนี้นี่ตัว OB เนี่ยมันเป็นการหมุนรอบจุดคงที่ถูกไหมจุดคงที่ถ้าแยกมาเขียนก็จะเป็นอย่างนี้ฟืบขึ้นมา แยกมาเขียนเป็นอย่างนี้ O อันนี้โอเมก้าถูกไหมเพราะความเร็วของตัวนี้จะต้องตั้งฉาก ตัวนี้กลายเป็น VB เทียบกับ O ตั้งฉากปุ๊บ แต่เนื่องจาก O เนี่ยเป็นยังไง รอบจุดคงที่มันจึงเท่ากับแค่ VB VB เพราะถ้าเรารู้ว่ามุมที่นี่เท่าไหร่ถูกไหมมุมซีต้าสมมติว่าตรงนี้รู้ว่ามุมซีต้าเท่าไหร่พอมันตั้งฉาก มันก็เอา90ลบซีต้าถูกไหม90ลบซีต้าเราก็จะได้มุมออกมา แล้วเวลาหา B ก็หาง่ายมาก หาง่ายมากง่ายยังไงก็อย่าลืมสิ VB เท่ากับ R โอเมก้าเห็นไหม เราก็จะได้ VB ออกมา อาจารย์อยากแสดงให้เห็นเฉพาะการเขียนก่อนนะครับเฉพาะการเขียนของความสัมพันธ์ก่อน ว่ามันเป็นอย่างไร เราจะดึงสามเหลี่ยมในการวิเคราะห์หาความเร็วออกมาแบบเวกเตอร์ได้ยังไงสมมติว่าเขียนฟืบนะ อันนี้มันตั้งฉากไปแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตั้งฉากเนี่ยมันจะไม่ต้องไม่ตรงกันนะฟืบก็เขียนอยู่ในนี่ ก็เอาเป็น VB นะเป็นมุมหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลามันดึงปุ๊บตัวนี้อยู่ในกระบอกสูบอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกการเคลื่อนที่แบบบังคับยังไงยังไงก็ตามมันก็ต้องเป็น V อะไรครับ VA VA ขาดอยู่ตัวหนึ่ง ขาดอยู่ตัวหนึ่ง คืออะไรครับ คือตัวไหนล่ะจะเป็นตัวหมุน ตัวไหนจะเป็นตัวหมุน ถ้าเป็นอาจารย์โสภาทำ อาจารย์ก็จะจับจุด B เป็นจุดหมุน ถ้าจับจุด B จุดหมุนแสดงว่าอะไรครับ V V V อะไร VA เทียบกับ B แต่มันจะหมุนแบบไหนล่ะ คือถ้าตรงนี้หมุนไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะหมุนแบบนี้ ถูกไหมอันนี้หมุนไปด้านนี้เพราะฉะนั้นเวลาชักมาปุ๊บดึงกลับถูกไหมดึงกลับฟื้ไป เพราะฉะนั้นลักษณะการหมุนรอบตัวนี้จะหมุนถ้าตัวนี้เป็นตัวหมุนถูกไหมตัวนี้เป็นจุดหมุนเพราะถ้าชักแบบนี้ปุ๊บแสดงว่าเวลาหมุน ด้านทิศการหมุนจะต้องตั้งฉากแบบนี้ฟึบ V อะไรครับ V A เทียบกับ B ตั้งฉากนะครับปึ๊บ ตั้งฉากนะครับปึ๊บ เอาละจากสามเหลี่ยมที่เห็น เริ่ม คุ้นๆไหมฟืบอาจารย์ลาก ฟืบตัดมาเอาไม่ค่อยสวยแต่ว่าสามเหลี่ยมที่ต้องการคือสามเหลี่ยมที่ไหนเนาะมันหลายสามเหลี่ยมจังสามเหลี่ยมที่นี่นะครับอันนี้คือ VA ถูกไหม VA ตัวนี้คือ V อะไรครับ VB ตัวนี้คือ VA เทียบกับ B ดังนั้นอีกตัวนี้แหละ เอามาเขียนให้มันขยายขึ้นนิดนึงจะได้มองชัด กลายฟืบ V A ตัวมุมลากมาต้องหาให้ได้นะไอ้มุมนี่คือมันอยู่ในตัวมันนะครับ VB ส่วนตัวนี้ V A เทียบกับ B ไม่ได้ตั้งฉากนะครับมันตั้งฉากเฉพาะแกนด้านบนแต่พอตัวนี้มันตั้งแค่นี้ ถ้ารู้อย่างนี้รู้มุมอย่างนี้ ทุกตัวรู้ เรียบร้อยครับ ทำอะไรเรียบร้อย กฎของโคไซน์หาขนาดของมัน VA ไซน์ ซีตา A เท่ากับ VB ไซน์ซีตา B เท่ากับ VC โทษทีไม่ใช่ VC VA เทียบกับ B นี่ถูกไหมก็มุมล่ะครับก็ไซน์ซีตา ซีตา AB ก็แล้วกันเนาะ AB แล้วไอ้มุมตรงนี้มาจากไหน นี่แหละเราค่อยมาคุยกันเรื่องตัวเลขว่ามุมตรงนี้ถ้าหาตรงนี้แล้วมันมุมทำให้เกิดมุมเหล่านี้ได้อย่างไรนะอยู่ที่ตัวอย่างนี้มันก็ไม่ยากถูกไหมเพราะเขาบอกขนาดมาหมดแล้ว เนาะ หลักๆหาสามเหลี่ยมนี้และหาตรงนี้ได้หรือเปล่า ถ้าได้สบายมากนะคุณมีสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้โอเคเอาเดี๋ยวดูตัวอย่างของรุ่นพี่เราก็แล้วกันนะครับ ในการ หาแล้วก็ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ โอเคอาจารย์ฝากไว้นะครับเดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจนะครับก็จะต้องมา ทำเพิ่มนะในส่วนนี้เพราะความเร็วก็ยากระดับหนึ่งถ้าเป็นความเร่งก็จะยากระดับสองเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งมีระดับสามเอาแค่ระดับหนึ่งให้ผ่านก็แล้วกันนะครับโอเคเนาะดูสัก 1-2 ตัวอย่างนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะ